ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายามเบ็ดกบครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับนี่ หลังแรกเหลือแต่หัวครับนี่นกเข้ามั้งครับนี่มากินครับนี่ เสียดายพี่น้องจิกกินจนมุนหมดครับนี่ ครับมันจงแต่หัวให้ครับนี่ มันฉีกกินหมดครับนี่ เหรียญเหยื่อครับ โอ้ครับตัวแรกแหกหมานพอแล้วพี่น้อง นี่ครับ หมดกระต้อมเด้อครับพี่น้อง ว่ามัน หมดคืนครับ หมดดำครับ เออ นี่ครับกบรุ่นนี้แล้วพี่น้อง เพราะว่ากระดูกมันเสาะครับ ใส่เงียงก่อนครับ หล่อนเหยื่อหมดพี่น้องมึง โอ้ ขาดปากครับพี่น้องเหยื่อขึ้นเข้าครับนี่ กบหน่อยครับ เหรียญไปเหรียญมามันก็หลุดครับ มันล่มแล้วเหยื่อมันก็แห้งน้ำครับพี่น้อง เหยื่อบ่บ่ดินนี่มันก็บ่กินให้ครับ กบนี่อยากเข้ารอบแล้วพี่น้องมึง ทรงๆมันเริ่มหนาวแล้วครับ ห้อยอยู่ครับแต่บ่กินเบ็ดให้ครับนี่ตุดเหยื่อเหรียญครับ เบิ่งครับจนมุนหมดครับ เหรียญเหยื่อซื่อๆครับ ได้หาปลาเข็งมาใส่แล้วพี่น้อง มันล่มแล้วเหยื่อมันแห้งครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ต้องใส่ตะเวนแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันยากงัวยากควายครับ ให้อวยไปเอาควายเข้าคอกอีก เหยื่อแห้งหมดเลยพี่น้อง จะได้ครับ ยังได้ตัวหนึ่งคือเก่าครับ <coughs> โอ้ลำแล้วพี่น้อง ดินแดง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 นะครับกบน้อยครับ นี่ครับ ไอ้อ่อนตวนอยู่นี่ครับ กบหัวเขียวครับพี่น้อง นี่ครับ รุ่นนี้แหละพี่น้อง เจือกจุด จังครับพี่น้องมัน มันดินหมดคืนครับ โอ้ยพี่น้องยางมามีตะหลอนเหยื่อครับเห็นกบเถาตัวหนึ่งบ่ครับถือกิน โอ้ ผมใส่ตะเวียนครับเหยื่อก็แห้งหมดครับนี่ นี่ครับลำแล้วครับนี่ ดินจำจำอย่างนี้ เออ นี่ครับกบ กบเถาครับตัวนี้ โอ้งามพี่น้องกบตัวนี้ ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มิดอิงติงครับพี่น้อง ก็หล่อนเหยื่อครับ อ๋อพี่น้องว่ามีเหยื่อเหลือเลยครับ หล่อนหมดครับ ปูก็หลายครับพี่น้อง ไปต่อครับผม เออพี่น้องยางมาตั้งใกล้ครับนี่กำลังเห็นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องโอ้ย พอได้ป้นนี่แหละครับ กบสี่ตัวครับ สำนี้ก็พอปนแล้วพี่น้องเกี่ยวผักพายครับนี่โอ้ยเสียบหลายพี่น้อง มื้อแลงผมก็จะหาอีกแล้วครับ ยังเหยื่อครับ เหลือบ่กี่หลังนะครับเหลืออยู่สี่ห้าหลังนี่นะครับ จะหมดเบ็ดแล้วครับ ผมมาใส่บ่หลายแล้วครับเหยื่อมันเหลือก็เลยมาเสียบเสียบทิ่มไว้ครับ ครับเช้านี้ได้กบตีโต้ครับพี่น้องเพราะว่าน้องนี่เขาเรียนรู้ครับผมมาลองใส่ทิมทิมเบิ่งครับเหยื่อมันเหลือครับ แต่สี่ตัวนี่ก็ถือว่าพอได้ปนครับพี่น้อง ว่าคนเขาก็หาหลายคนครับ ผู้ใดผู้บ่ได้ครับ ผู้มากกวนก็ได้หลายคือว่าหรือครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพอลาครัวบ้านผมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ